สวัสดีครับช่างโจ้ครับจากแต่ง ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ วันนี้พามาดู คันนี้นะครับเป็นคิ้วรอบคันแบบโครเมียมนะครับ ถ้าใครซื้อตัว Leader ที่เป็นตัว G นะครับ ก็จะได้คิ้วรอบคันแบบนี้มาที่เป็นสีดำด้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างจะพามาเปลี่ยนจากคิ้วสีดำด้านนี้ ให้เป็นคิ้วแบบโครเมียมรอบคันแบบตัว ท็อปท็อปนะครับ ก็เขาก็จะมีเป็นคิ้วโครเมียมมา แต่ว่าถ้าตัวนี้ก็จะได้เป็นสีดำมา เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนกัน ในแบบที่เป็นของแท้ศูนย์นะครับ ก็ รอบคันแบบนี้นะครับ ทั้งสี่ประตู สี่ด้านแล้วก็รวมถึงด้านด้านหลังนะครับด้าน ส่วนใครจะติดตั้งนะครับ ก็จะมีงานเทียบงานแปะ นะครับ ก็พวกนั้นอยู่ประมาณแถว สามพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยว แต่ว่าช่างแก้ไขมาหลายคันแล้ว เดี๋ยวช่างพาไปดูของแท้ดีกว่าว่า มันเป็นยังไงนะครับ ว่า เลข part งานแท้นะครับ แบบนี้มันจะต้องเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ ไม่ไม่เอาไปไปไปแปะ ไปแปะไปครอบนะครับ ช่างแก้ไขมาเยอะแล้วนะครับ ก็ เสีย ทีเดียวนะครับ แล้วมันจบกว่า เนื่องจากว่าตัวโครเมียมแท้เนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็เงางามมากกว่าระยะการเวลาการใช้งานเป็น สิบ สิบ ปีนะครับ ดังนั้น ถ้าใครจะเปลี่ยนแนะนำลงทุนทีเดียวนะครับ ถ้าเปลี่ยนของ ก๊อปของเทียบมาส่วนใหญ่ช่างเอามาแก้หมดนะครับ ทีนี้เรามาดูชิ้นงานที่เป็นของแท้เนาะสังเกตว่าตามมุมตามขอบเหลี่ยมต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นของแท้มันก็จะเข้า เป๊ะๆนะครับ มันจะไม่มีร่องรอยที่ เขาเรียกว่าอะไรแบบ เข้าไม่ไม่สนิทไม่แนบนะครับ ส่วนใหญ่ ที่ไปเจอของก๊อปส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเป็นงานแท้ก็จะเข้า แล้วก็เรื่องลูกยางกันน้ำด้านในนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัว เพราะว่า เป็นของแท้มันจะกันน้ำด้านในได้ได้ดีกว่า แต่จริงๆมันไม่มี ถ้าเป็นทั้งชิ้นแบบนี้ไม่มีใครทำนะ ก็จะมีแต่ของศูนย์อย่างเดียวที่ที่มีลูกยางติดมาให้ด้วย ดังนั้น เลือกของแท้แพงกว่า แต่ว่า จบแน่นอนนะครับ เป็นแบบนี้มันจะติดมากับมากับตัวชิ้นงานมาเลยนะ ทีนี้มันจะเรื่องกันน้ำกันเสียงกันฝุ่นต่างๆนะครับ อันนี้มันจะ กันได้ดีกว่านะครับถ้าเป็นของแท้นะครับ